พายุมาถล่มโคกหนองนาอีกแล้ว หลังจากที่ฮ้อนไปเป็นอาทิตย์แล้ว เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วฮ้อนมานี่ พายุกำลังมา ฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนแฮงขนาดเลย ออกจากเฮือนบ่ได้เลยมื้อนี้ ฮ้อนแสบ ฮ้อนไหม้ ฮ้อนแดด พายุมาแล้ว มืดตึ๊บทางพุ้น เป็ดก็ลอยเล่นน้ำ น้ำนี่ใสแฮง ฝนตกมากะสิขุ่นบัดนี้ ฝนตกมืดคืน น้ำสระเฮาเต็มบ่อเลย เต็มสระเลย ทางเกาะกลางก็เต็ม ตอนนี้ในคลองก็เต็มเบิดแล้ว ฝนตกเมื่อคืนนี้เบิดคืนเลย แล้วก็นี่แหละ มื้อเช้านี่ จนตอนนี้ยังบ่ทันอันนั้นอยู่ ยังบ่ทันหยุดอยู่ ยังตกแฮงคือเก่า ฝนตกให้คนดำนา น้ำเต็มสระเลย เต็มคูสระแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ปิ่นน้องTL LT อีกแล้วนะคะ
<laughs> มัดผมให้นางเอกน้อย
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
วันนี้วันที่ 15 ก็จะวันเกิดซะแล้ว
บ่ แม่น มื้อใด
16
16
แม่น
เอาหยังให้เนาะ คือบ่มีหยังให้เนาะบัดนี้ หึ เลี้ยงหมูเด้ไว้ให้ ครบรอบปีพอดี เลี้ยงหมู เอามาเลี้ยงวันเกิดน้องTL ซื้อหมูมื้อวันเกิดเพิ่น เลี้ยงหมูได้หลายโตเลย เงยขึ้นลูก หมูได้หลายแล้วเลี้ยงไว้ให้เด้อ
จ้า
เลี้ยงไว้ให้ใหญ่มาก็ขายเอาบัดนี้ ขายไปต่อยอดบ่ หืม วันเกิดคือบ่มีหยังให้เนาะ อ้วน คือได้ยินแต่เสียง
ฝนตกมากับลุง
ตกมืดขึ้นเลย
ตอนนี้มืดก็เลยเปิดไฟอยู่ในเฮือน
ตื่นสายพร้อมบ่ ฝนตกมืดคืนบ่
แม่น
ไม่ก็ เอา ได้ยินแต่เสียง เจ้าอาละวาดน้อย อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย เงยขึ้น เงยขึ้น
ได้ยินแต่เสียง
แต่เสียงน้อง ม่วนบ่ไปโรงเรียน
ม่วน
ฟ้าวไปโรงเรียนเด้อ ฟ้าวเรียนให้ได้หนังสือ ปิดเทอมสิพาไปประเทศลาวบัดนี้ พาไปอยู่ประเทศลาว บ่ได้เรียนหนังสือละ เข้าใจบ่ ไปอยู่ประเทศลาว โคกหนองนาเฮาก็ปิดไว้ ยามนั้นก็เที่ยวมาเบิ่ง อาทิตย์ละเทื่อมาก็ได้
ถ้าไป ข้ามมา เกือหมูล่ะแม่
หืม
ถ้าไปจะเกือหมู
เอาข้ามไปลาวพร้อม
ข้ามไปบ่ได้
บ่ ให้เขามาเกือให้ ให้ป้านกมาเกือให้
เออ
อ้วนเอ้ย มัดผมให้เอื้อยกันเด้อ เรียบร้อย ล้างมือกินข้าว
เขาไปเรียนอยู่หน่อย
อ้าว บ่ตื่นบ่สองพ่อลูกนี่
อากาศมันดี
จะดูดมากเลย
อากาศดีแฮงมื้อนะ เอา
อากาศมันดีก็นอนสิ
อยู่นี่บ่
จื้น ทำอะไรไม่ได้มันจื้น
ไปลูก ไปล้างมือกินข้าวไป มันสิบ่ทันโรงเรียนไป ล้างมือเด้อ ล้างมือถูดีๆ เด้อ เอ้า คือบ่ห่มผ้าลูก คือบ่ห่มผ้า เออ หิวแล้วเด้นี่นะ อาการยังสิหิวได้นี่นะ เออ แต่ตื่นยังบ่ได้กินเลยเนาะ เออ หิวมัมมัมบ่ กินบ่มัมมัม มัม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  อะมัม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  เออ บ่ให้กินดอกมัมมัมเนาะ นะ ไปบ่ ไปโรงเรียนแล้วไปแอ่วบ่ ไปบ่ เอาน้องใส่กระเป๋านักเรียน เป้เอามานี่ <coughs> เป้เอามานี่ เอาใส่กระเป๋านักเรียน เป้เอาไปเลย เป้เอาไปเรียนหนังสือนำแอ่วเลยเนาะ <laughs> ห่มผ้า พากันนอนอยู่นี่เด้อ
งั้นเอาก้มหัว ก้มหัว
<laughs> อะไรเอยวนบ่ อ่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ กิ๊ก อะไรเอ อยู่นี่บ่ หนีปะกันเด้อ
กินนมใช่ไหม
ไป กินนมใช่ไหม เบิ่งไอ้แอวกินข้าวกัน ครูไม่แอวกินข้าวกัน ข้าวเช้าไอ้แอวบ่อยากกิน ใส่การบ้านไว้ป้ากับลุงมึงดู
A B C
เขียนเก่งแล้วบ่ เบิ่งดู ชื่อยี่ห้อเขียนเป็นยัง เขียนให้มันสวยๆ เด้อ
อันนี้ตัว D แล้วก็จุด
บ่ โอเค ไป ไปกินข้าวก่อนนี่ เก็บไว้ซะ ลงไปใส่กระเป๋าไว้ มันสิลืมไป อันนี้กินหยัง กินโป้มือบ่อันนี้บ่ แซ่บบ่โป้มือน่ะ หือ แซ่บอยู่บ่
งาน
แซ่บอยู่บ่ หือ คุมแม่เอากินข้าวกันเด้อ โอเค โอ้ ได้สามดาวแม่นบ่
สามดาว
โอเค
หนึ่ง สอง สาม
ไปบัดนี้
สี่ดาว
อย่าไปใส่กระเป๋าลงมาสิลืม
แล้วก็มัง
นางเอกเฮาได้ต้มจืด เอาซ้อนซดเลยลูก ซดกินไอ้หมากฟัก แล้วก็หมากไอ้แครอทนะ หมูนะซดกินหลายๆ กินใส่หลายๆ ข้าวเช้าน่ะ แม่ป้ากับลุงกินข้าวเหรอ
ป้ากับลุงมากินข้าวนำกันเลยจ้า
ได้ต้มจืดกิน เอาใส่หลายๆ ซุมหมากฟักหมากหยังนะ หมูนะ เห็นบ่ ซุมเห็ดแครอทนะ กินลูก แนวมีประโยชน์ น้องTLก็กินข้าวแล้วไปโรงเรียนแล้ว น้องชายหล้าเพิ่นก็นอนหลับแล้ว นอนหลับแล้วบัดนี้ เอา นอนยิ้ม ยิ้มอีหยังบัดนี้ นอนยิ้มบ่ บรรยากาศดีจังซี่นี่ เฮ็ดหยังดีน้อ มีแนวอยากเฮ็ดโลด บรรยากาศจังซี่ ต้นกล้วยน้องปิ่นก็ใหญ่แล้ว อันนี้ต้นกล้วยของคุณป้า คุณป้ากิ่งแก้วเนาะ เพิ่นส่งมาให้ปลูก น้องปิ่นก็ได้ปลูกไว้ ตอนนี้เป็นต้นงามแล้ว หน่อมันเอาไปขยายแล้ว กำลังขึ้นหน่ออีกอยู่ กำลังขึ้นหน่อ เอาไว้ตัดใบเพิ่นออก ก็เลยเอามาปกเหง้ามัน แล้วก็ต้นใบมะฮุ่ง ก็เลยเอามาปก ให้มันเป็นปุ๋ย บรรยากาศดีจังซี่นี่ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วกะมีแนวอยากเฮ็ดโลดเด้บัดนี้ ฝนตกบรรยากาศครึ้มแบบนี้คือสิได้เวียกแล้วมื้อนี้ บรรยากาศดีแบบนี้ ครึ้มๆ แบบนี้หาเวียกเฮ็ดก่อน ฝนตกแล้วก็ครึ้ม ฝนตกแล้วจั่งซี้ก็ อยากปลูกต้นไม้บัดนี้ พอดีน้องปิ่นซื้อต้นมะฮุ่งมา ก็เลยว่าสิไปปลูกอยู่ทางเกาะกลาง ไปปลูกอยู่ทางในพู้น ต่อต้นกล้วยมาเนาะ ปลูกเรียงมา ปลูกไว้กินสุก เดี๋ยวไปเบิ่งต้นมะฮุ่งน้องปิ่นว่าน้องปิ่นเอาพันธุ์อิหยังมาแน่นะต้นนี้ก็ดกคัก ดกแฮงต้นนี้ เดี๋ยวน้องปิ่นสิไปปลูกไว้เกาะกลาง เอาไว้กินสุกไว้ตำเนาะ ยัง
ใหญ่กล้อง ใช้กล้องวงจรปิดใหม่
ฟอติดกล้อง ฟอติดกล้องไว้เพิ่นสิไปลาว
รักษาความปลอดภัยให้เมียกัน
ยันเมียคุยบ้าวบ่ยันผู้บ่าวมาหาบ่ ยันผู้บ่าวมาหาฟอติดกล้องไว้บ่
อืม วางมาหา
นี่ต้นมะฮุ่งน้องปิ้นเดี๋ยวน้องปิ้นเสียไว้ปลูกเกาะกลาง น้องปิ้นได้ต้นมะฮุ่งอันนี้เป็นพันธุ์ แขกดำก้านสีแร่ๆจังซี่เนาะ อันนี้เป็นพันธุ์แขกดำที่น้องปิ้นเอามาปลูกอยู่ไอ้ ทางหน้าสวนที่ดกๆนะ ตัวนี้สิเป็นดำเนิน อันนี้สิเป็นเตี้ย ซุมแพบ่ เพิ่นเว้าเด้ เอาไปปลูกแถแม่มะฮุ่งเตี้ยซุมแพว่าซั่น เดี๋ยวน้องปิ้นสิลองปลูกเบิ่งเพราะว่าน้องปิ้นยังบ่เคยเอามาลองปลูกเบิ่งจักเทื่อนี่ ปลูกทางหลังบ้านนี่กะ กำลังออกหมากหากระปลูกออกหมากแล้ว เพิ่นเพาะเพิ่นกล้าไว้แล้วเราก็ซื้อเข้ามาลงดินเลย เดี๋ยวน้องปิ้นสิไปปลูกอยู่เกาะกลาง บรรยากาศแบบนี้มันก็มีแต่ปลูกต้นไม้กันแล้วฝนตก ติดได้อยู่บ่ ติดได้บ่
เปลี่ยนกันครับมื้อนี้ บอกว่าให้อยู่เป็นหมู่ลูก เดี๋ยวสิไปปลูกว่าซั่น <laughs> น้องปิ่นไปปลูกต้นบักฮุ่งครับ รู้สึกว่าต้นบักฮุ่งหลายมากที่โคกหนองนาเนี่ย เพิ่นปลูกต้นใดก็ดกทุกต้นครับ นี่ ต้นนี้แห้งพุ่นนะ แต่ละต้นเนี่ยมีแต่แบบนี้เลยครับ ฝีมือน้องปิ่นเป็นคนปลูก ต้นนี้รู้สึกว่าน่าจะอยู่ ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่อยู่กระท่อมตั้งอยู่หม้องนี้แหละครับตั้งแต่อยู่ ตั้งแท่นบ้านหลังนี้ ก่อนใหญ่ออกไป ดกมากแต่ละต้นนี่ดกบ่เลยหน้าบ้านก็ดกดกทุกต้นเลยครับ เสียงเขียด เขียดอีโมเขียดจะหน้าห้องยามมื้อแลง เสียงรถไถนาเสียงบรรยากาศ ลงไฮ่ลงนาล่ะครับ เสียงธรรมชาติ แนมไปทางใดก็เขียวครับ ฟังเสียงรถไถฟังเสียงนก ฟังเสียงเขียดกะ เฮ็ดให้ คิดฮอดบรรยากาศยามลงไฮ่ลงนาล่ะครับสำหรับผู้ที่ อยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพ อยู่ในเมืองใหญ่ๆ อ้าวทางให้กำลังใจแล้ว อาทิเอ้ยคุณ แล้วมันแม่เห็นหยัง แม่เห็นหยังวะ แม่ปลูกหุ่งวะ แม่ก้นดินอยู่พูนเอา เอา เอา นั่งให้กำลังใจแม่ปะโอ้ฝาแต่งตัวเรียบร้อย นั่งให้กำลังใจ แม่ปะ หึ หึ